Hello, good morning, my lovely students. Welcome back with Teacher Fai, and today you are going to study English again. Welcome back to our English class on Monday. สวัสดีเด็กๆ อนุบาลหนึ่งทุกๆคนค่ะ กลับมาเรียนภาษาอังกฤษกับ Teacher Fai อีกแล้วเนาะ วันนี้คือเช้าวันจันทร์นั่นเองอ่าเราจะต้องเจอกันทุกๆเช้าวันจันทร์ Alright, so for today we're going to study in our book again. วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำต่อในหนังสือเนาะ ในหนังสือเราอ่ะเราเริ่มไปได้ไกลแล้วนะคะ ไหนเด็กๆคนไหนที่เริ่มเริ่มจะฝึกอ่านและจำคำศัพท์ได้บ้างในหนังสือ ไม่ใช่โยงเส้นอย่างเดียวนะ ใครที่โยงเส้นอย่างเดียวนี่ไม่ได้ไม่ผ่านนะ แสดงว่าเรายังอ่านไม่ได้ โยงเส้นได้อย่างเดียว เราจะต้องฝึกอ่านหมั่นฝึกฝนในการอ่านทุกๆวันนะคะ เด็กๆเห็นรูปเห็นตัวอักษรแล้วเด็กๆก็จะสามารถจำคำคำนั้นได้ โอเคไหมเอ่ย Alright, so let's go to our book. เดี๋ยวเราไปเริ่มกันในในหนังสือกันเลยค่ะ Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Let's go. ไปกันเลยค่ะ So for this page, it's going to be a review. สำหรับหน้านี้นะคะ หน้าที่ ยี่สิบแปด และก็หน้าที่ สิบเก้า twenty-eight and twenty-nine, it's a review เป็นการทบทวนคำศัพท์ที่เราเราเรียนไปนั่นเองว่าเด็กๆยังจะสามารถอ่านได้หรือจำได้หรือเปล่าเนาะอ่าเราไปทีละคำพร้อมๆกันรูปแรกชี้ไปที่รูปกระทะค่ะ อ่านตามพี่ช้าช้าๆชัดๆนะคะ pan pan กระทะ pen pen ปากกา hen hen แม่ไก่ hat hat หมวก bat bat ค้างคาว bell bell กระดิ่ง well well บ่อน้ำ cat cat แมว โอเค very easy ง่ายมาก ๆ เลย ถ้าใครเด็กคนไหนนะคะ ที่สามารถจำคำทั้งหมดนี้ได้ แสดงว่าเก่งมาก อ่า teacher ให้ผ่านเนาะ ถ้าเราสามารถผ่านคำเหล่านี้ไปได้แล้ว เราจะไปหน้าถัดไปกันค่ะ เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ ๆ กัน โอเคไหมเอ่ย Let's go ไปหน้าถัดไปเลยค่ะ Go on page thirty อ่า เรามาดูที่ page number thirty alright หลังจากที่เราอ่านออกเสียงเสร็จไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์คำถัดมาเลยค่ะ รูปแรกเอานิ้วชี้ไปที่รูปกษัตริย์ อ่า รูปพระราชาหรือกษัตริย์เนาะ เราออกเสียงพร้อมกัน king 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 พระราชา รูปถัดมาค่ะ รูปแหวนเราออกเสียงว่า ring ring หมายความว่า แหวนนั่นเองอ่า king พระราชา ring แหวนอ่าคำไหนเป็นคำไหนให้เด็กๆโยงเส้นไปเหมือนเดิมเลยค่ะ Alright, next page, page number thirty-one หน้าที่ สามสิบเอ็ด เรามาเพิ่มมาเพิ่มอีก สองคำอ่ะอันแรกเป็นรูปอะไรคะ รูปปีก เราออกเสียงว่า wing ออกเสียงตามไหมคะ wing wing หมายความว่าปีกนั่นเอง ถัดมาค่ะรูปอ่างล้างเนาะ อ่างล้างจาน เราจะออกเสียงว่า sink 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 หมายความว่าอ่างล้างจาน ทีนี้ให้เด็กโยงเส้นเลยค่ะอ่าเรายังพอจำได้ไหมโยงเส้นให้เรียบร้อยเนาะ Alright, let's go to the next page. เดี๋ยวเราไปต่อหน้าถัดไปเลยค่ะ Next is page number thirty-two อ่าหน้านี้นะคะเราก็เริ่มต้นด้วย สองคำอ่าเด็กๆสังเกตดูมันมีตัวอะไรเหมือนกันเลยตรงกลาง ตรงกลางสองคำนี้มีตัว I เหมือนกันเลย ไหนมาดูซิว่ามันจะออกเสียงคล้ายๆกันหรือเปล่า รูปแรกชี้ไปที่เข็มค่ะ เข็มเราออกเสียงว่า pin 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 หมายความว่าเข็มนั่นเอง ถัดมาค่ะรูปหมู หมูเราออกเสียงว่า pig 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 หมายความว่า หมู Very good. ลงไปข้างล่างเราก็โยงเส้นเช่นเคยค่ะ ใช้คำศัพท์ตั้งแต่หน้าที่แล้วเนาะะเอามาเอามาโยงเส้นในหน้านี้ด้วย Next one, page สุดท้าย page number thirty-three อ่ะสามสิบสาม รูปแรกนะคะเป็นรูปวิกผมเราก็ใช้ทับศัพท์เลย wig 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 อ่าหมายความว่าวิกผม อีกหนึ่งรูปค่ะเป็นรูปเนินเขาเนาะเราจะออกเสียงว่า hill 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 เนินเขานั่นเอง Alright คำศัพท์วันนี้นะคะมีแค่นี้เลยอ่ะเราจะทำถึง page number thirty-three for today วันนี้ถึงหน้า สามสิบสาม ก่อนนะคะ โอเคไหมเอ่ย กลับไปท่องจำให้เรียบร้อยนะคะ พยายามอ่านให้ได้ฝึกอ่านบ่อยๆ Alright, okay, so for today, thank you so much and have a good day. See you on Wednesday. เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พุธหน้าค่ะ Goodbye.